ก็ต้องกราบสวัสดีสวีดัตท่านผู้ชมที่เข้ามา ตามเข้ามารับชมช่องเว็บก็งงด้วยนะครับ ก็วันนี้ที่เปลี่ยนครับผม มีแต่คันแรงๆครับวันนี้ พี่ว่าสิได้ยันกลับได้ <laughs> ก็ ข้อขาครับผมข้อเกมได้มาเมื่อวาน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ถ้ามีลมเข้าต้องขออภัยด้วยนะผม ก็ไปเจอกันอีกทีพาสลัดสูนนะครับวันนี้มากับเสียอีนะ นี่ ก็โอเคเลยครับไปเจอกันพาสลัดสูนกันเลยนะ
แค่เนี้ย
ก็โอเคกันเลยนะตอนนี้ก็ถึงพาสลัดสูนแล้วนะครับ ก็มาดูรถแต่ละคันกันเลยนะ มีแต่คันแรงๆครับวันนี้ นี่ รถเสียโดมครับ ผมว่าจะรีวิวนะ ใครอยากดูรีวิวคันนี้บ้างครับ เม้นมาเลยเม้นมาเลย อันนี้ก็โซนิกเสียอี้ครับผม แรงแรง อันนี้รถเสียพีครับ รถเสียพีใส่ท่อเดิมมานะวันนี้ เนี่ย
อามยืดกันแล่นอยู่ดอก
คันนี้ท่อขาดครับ
แอมยนนะครับไปกับแอม
โคตรแรงเลยครับ
ใช่ครับผมทุกคน
อยู่กับเสียอี้ครับอยู่กับเสียอี้นะ
ไอ้สัตว์ตบหัวกูยัดแม่
ดูผู้สาวครับผู้สาว ก็ไม่มีอะไรมากครับมาขี่รถเล่นกันเฉยๆนะ แต่วันนี้โคตรสุดครับโคตรสนุกเลย เย้ดูกวางดูกวาง เดี๋ยวเท่ โคตรแรงว่ะทุกคนครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็คลิปหน้าไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรนะเดี๋ยวก็ดูไอ้พวกนี้ไปก่อนนะครับผมนะ นี่ท่อ TSK Thailand เย็ดเท่
ไอ้ไปเอาไอ้เอาขายให้อยู่เฮียน
อาร์มย่นคานกลมครับผม110ตัวเก่าเช่นกัน ท่อโอ ไป ว่าพากันกลับแล้วนะครับ มาแป๊บเดียวขี่รถเล่นเฉยๆนะ ก็มากับเสียอี้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้ก็หมอบสนุกมากครับทุกคนครับ ก็จะกลับแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับเดี๋ยวก็ จะมีหมอบมีเล่นด้วยแหละนะ นี่พอดี ก็ถ้ามีลมเข้าผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ วันนี้ลืมสายไมค์มานะ สายไมค์อยู่ที่บ้านนะผม ก็ มีพวกผมก็ออกไปข้างหน้าก่อนแล้วนะ เราจะตามไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นรถเสียโดมนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นน้องของเสียโดมนะ พอดีท่อขาดนะผมได้มาเมื่อวาน ท่อเปลี่ยนนะ นี่เสียยี่ ก็ท่อขาด น่าต้องได้ส่งไปเตรียมใหม่นะผมว่านะ เดี๋ยวเราออกไปดูข้างหน้าเลยแล้วกันนะผม เราก็จะส่งไปนะ สองคันก็อยู่ข้างหน้าครับผม เดี๋ยวอีก โอเค เสียงอีมาแล้วครับ นี่ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอไม่พูดอะไรมากนะผม แล้วก็ขี่รถกันยาวๆเลยนะ หวังว่าไม่เบื่อกันนะ ไม่ไหวไม่ไหวรถมาว่ะ แบบ เดี๋ยวผมรอเสียดวงข้างหลั ดีกว่า หรือว่าจะไปข้างหน้าดีวะ ไปเก็บบรรยากาศข้างหน้าก็แล้วกันนะ ก็วันนี้นัดกัน30เกือบ40คันนะทุกคนแต่ว่าตอนมา โอ้ยเหี้ย 6-7 คัน ตอนแรกก็นึกว่าจะเยอะนะแต่ว่า เวลานัดคนโคตรเยอะไอ้เหี้ยแต่ว่าตอนมา อยากจะบอกว่าอยากจะบอก เดี๋ยวรอเสียโดมก่อนครับ โคตรร้อนเลยทุกคนครับ
มือบางเฮ็ดใหม่
ข้อขาดครับผม ไปกันครับผม คัดเลื่อนคัดเลื่อน ก็กลับกันแล้วนะครับผมก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมเพิ่มเติมน้ำมันก่อนนะครับผม โอ้พอเกีย <laughs> โอ้โห ไม่น่าจะทันโซนิกเกียร์ครับ ไม่น่าจะทันรถเกียร์ครับ เบิ้ลโชว์นะครับ เก้เก้ นี่ เดี๋ยว
Banyak sekali di
เดี๋ยวผมว่าค่อยไปเล่น ทางบ้านฝางดีกว่า
Banyak sekali di pasar. Banyak sekali di pasar. Banyak sekali di pasar.
เดี๋ยวค่อยไปถ่ายตรงทางยาวนะ เดี๋ยวผมปิดกล้องก่อน
Sorry rasa putih sampai di dada, ngana kira tamu cemburu dengan apa pasangan baru. Video baking story, DP caption sayang sekali. Sorry please jangan capukis, ngana tak jamimis. Kalau susah move on, terus terang yo, tak tahu nama si Nagato. Jadi stalking, suka chatting, pura-pura penting, ada tamu suka begging. Sorry nyanda barasa, jurus masih biasa. Cuma dapat kita ngana itu sekarang lama. Sorry mantan dah mempan, yeah, orang beda jam terbang. Liana postingan, kasihan, kita suka mau tertawa.
เดี๋ยว ก็รู้ว่า รถผมเป็นสะดุดยังไงก็ไม่รู้ว่ะทุกคน